มีพริกน้ำปลาให้ด้วย สุดยอดค่ะอ๋อ โอ้โหดูน่าทานจังเลยอ่ะนะ เดี๋ยวจะลองชิมค่ะทุกคน คนอื่นเนี่ยเขาจะทานอาหารกันที่โรงแรมนะคะ อย่างระดับเราเนี่ย จะต้องไปหาร้านอาหารไทยค่ะ <laughs> สตรีทฟู้ดอาหารข้างทางในเมืองไทยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยมีเจออยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อตุ๊กตุ๊กไทยนะคะ เดินจากโรงแรมไปประมาณ 9 นาทีก็ถึงนะคะ มีผัดไทยผัดซีอิ๊วนะคะกะเพรานะคะ เดี๋ยวจะลองไปชิมดูนะคะ แถวแถวโรงแรมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยตึกสูงใหญ่อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็นสำนักงานของ Wells Fargo ก็อยู่ที่นี่นะคะ อันนี้คือโรงแรมที่พวกเราพักอยู่นะคะ เดินตามเส้นทางนี้ไปประมาณ 10 นาทีนะ จริงๆแล้วเดินมาก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ อยู่ข้างในนี้เองค่ะ เห็นแล้วนะคะ มีรถตุ๊กๆนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของร้านนะคะ เดี๋ยวจะลองไปสั่งอาหารกินดูนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไง <laughs> สั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะ นี่ค่ะร้านนี้นะคะ คนรอคิวซื้อของตลอดเลยนะคะ เมื่อกี้ได้คุยกับพี่เขาแล้วล่ะคนที่รับออเดอร์น่ะพูดภาษาไทยได้ค่ะ มาแล้วจ้า ร้านนี้ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ โอเค ชุดนี้ 17 เหรียญนะคะ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ มีพริกน้ำปลาให้ด้วย สุดยอดค่ะอ๋อ โอ้โหดูน่าทานจังเลยอ่ะนะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ น้ำปลานี้กลิ่นน้ำปลานะคะพริกน้ำปลา โอ้แต่ร้านนี้ ลูกค้ามีลูกค้าเข้ามาสั่งอาหารตลอดเลยนะคะ ขายดีมากอ่ะ รับพริกน้ำปลาเสร็จนะคะ ดูน่าทานจังเลยอ่ะ โอ้ my god หมูกรอบคือหมูกรอบหมูกรอบกรอบอยู่นะคะ แต่รสชาติกะเพราเนี่ยยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะมีใส่หอมใหญ่พริกหยวกนะคะ ถั่วฝักยาว นะคะ ได้กินกะเพราหมูกรอบเนี่ย ครั้งแรกในรอบ2 ปีที่มาอยู่อเมริกานะคะ สิ่งที่อยากจะบอกคือ ร้านนี้เนี่ย ข้าวเปล่าเขาอร่อยมากนะคะ เข้ากับกะเพราหมูกรอบกับไข่ดาวได้ดีอะนะ พริกน้ำปลาด้วยค่ะ เผ็ดอะ แต่อร่อยมากเลยอะนะ ลูกค้าก็เข้าตลอดนะคะ แขกเข้าตลอดนะคะ มีลูกค้ามาสั่งอาหารนะคะจากร้านแถวๆนี้นะคะ ทุกร้านเนี่ย ไม่ค่อยมีแขกนะคะ ร้านนี้คือลูกค้าเข้าตลอดนะคะ Tuk Tuk Thai street food ค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เข้ากล้องไหมคะ โอเค ทานเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปขอพี่เขาถ่ายรูปค่ะ <laughs> ร้านนี้นะคะ
สำหรับร้านนี้เนี่ยเท่าที่ดูเมนูเขาคอนเซปต์เนี่ยจะออกมาคล้ายๆกับร้านอาหารตามสั่งริมทางในเมืองไทยนะคะ จะมีเมนูข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดต้มยำ เมนูผัดไทยผัดซีอิ๊วนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูที่ชาวต่างชาติทั่วไปรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษก็คือเขามีเมนูสิ้นคิดของเมืองไทยด้วยนะคะ รายการผัดกะเพราทั้งหลายนะคะ ถึงแม้ว่ารสชาติของกะเพราเนี่ยจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนอย่างที่ขายในเมืองไทยนะ แต่โดยรวมแล้วคือ ทั้งเซตที่เสิร์ฟออกมานะคะ อร่อยมากนะคะ โดยเฉพาะข้าวเปล่าของเขานะคะ และพอดิฉันกลับมาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยถึงได้รู้ว่า เป็นเจ้าของเดียวกับที่ขายข้าวมันไก่สไตล์ไทยในซันตาแอนนานะคะหรือ The Chicken Rice ค่ะ เท่าที่ดูรีวิวเนี่ยเหมือนจะได้รับความนิยมจากคนในพื้นที่ด้วยนะ เดี๋ยววันหลังพวกเราต้องหาโอกาสไปชิมค่ะ สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยทุกครั้งที่ไปต่างรัฐนะคะสิ่งแรกที่จะทำก็คือจะค้นหาร้านอาหารไทยก่อนเลยนะ โดยเฉพาะร้านอาหารไทยที่ใส่ใจในการทำอาหาร เอาอาหารไทยไปเผยแพร่ให้กับคนต่างชาติได้รู้จักนะคะ เราต้องไปอุดหนุนเขาเลยนะ ตัวดิฉันเองเนี่ยถึงแม้ว่าหน้าตาไม่ให้นะ แต่หัวใจไทยแท้ค่ะ โอเคจ้า ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ